พี่
มาคะเต็มได้ปาร์ตี้ เดี๋ยวมาใจเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปโดนเนี่ยแล้วคนโดนบ้า
คุณครูอะไรว่าคะ
คนโดนบ้า
เขาว่าอะไรคะ
เขาว่าบอกว่าถ้าเสียเพลงเพื่อนแล้วจะให้ออกไป
ไปที่ไหนคะ
ไปที่บ้าน
หรอ
ไปที่บ้านเดี๋ยวออก ให้ออกนะต่อ ที่ห้องเดี๋ยวให้ไป ที่บ้านเดี๋ยว ให้ไป ออกข้างนอกเดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวให้ไปวิ่งเดี๋ยวให้ยุงกัด
อืม จริงเหรอ
ถ้าออกไปข้างนอกเดี๋ยวเจ็บยุงกัด
จริงเหรอคะ
จริง
แล้วสรุปพี่จะใส่แพมเพิร์สไหมไหนนั่งดีๆ แล้วพี่จะใส่แพมเพิร์สไหมคะ
จะใช่
อ่ะยังจะใส่อีกเหรอ ฮะ
ใช่
สรุปยังจะใส่แพมเพิร์สไหมคะ
สรุปตัดใจ
อ้าวงั้นต้องออกไปข้างนอกให้ยุงกัดนะคะ ฮะ